วันนี้คุณผู้ชมเรามาอยู่กันที่จังหวัดบึงกาฬครับบึงกาฬเนี่ยที่เที่ยวเยอะมากคุณผู้ชมหลังจากที่เราไปตระเวนเที่ยวกันมาแล้ว วันนี้นะฮะเราจะมีโรงแรมแล้วก็ร้านอาหารแห่งหนึ่งตั้งอยู่ใกล้บึงโขงหลงของเรานี่เองฮะบรรยากาศที่นี่จะเป็นยังไงไปชมภาพอินเสิร์ตพร้อมกันก่อนไป
We couldn't get any closer. Try to forget.
ไปเที่ยวบึงกาฬทั้งทีจะไปพักที่ไหนกันดีล่ะครับ บิ๊กแมพรีวิวขอแนะนำที่นี่ครับ พักที่เดียวจบครบทั้งที่กินที่เที่ยวที่พัก ใกล้กับสถานที่สำคัญมากมาย อาทิเช่นถ้ำนาคาบึงกาฬศาลปู่อือรือ หรือว่าหินสามวาฬ และสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญอีกมากมายเลยล่ะครับ ตามพวกเรามาเลยครับ กับบึงงามรีสอร์ทแอนด์ Resrtuarant จังหวัดบึงกาฬ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Big Map Review ครั้งนี้นะครับอยู่กับรายการไปเพื่อของเรานะครับเป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมครับสำหรับภาพ insert ที่เราพาคุณผู้ชมไปเที่ยวมาเดี๋ยววันนี้นะครับอยู่กับเจ้าของสถานที่แห่งนี้แล้วนะครับผมสวัสดีครับผมคุณพ่อสวัสดีครับคุณพ่อแนะนำตัวนิดนึงครับผม
สวัสดีครับ ครับผมถนอมเกียรติประจงศิลป์ครับ
โอเคครับคุณพ่อเป็นเจ้าของเคหสถานแห่งนี้
เป็นเจ้าของโรงแรมบึงงามรีสอร์ท
โรงแรมบึงงามรีสอร์ท
แล้วก็ครัวบึงงามแอนด์รีสอร์ท
เป็นทั้งโรงแรมด้วยแล้วก็เป็นร้านอาหารด้วยนะครับที่นี่เรามีประมาณกี่ห้องครับ
เป็นร้านอาหาร มีทั้งหมด25ห้อง
25 ห้องก็จุประมาณ50 ท่านใช่ไหมครับ
กับ50ท่าน
เต็มที่ก็คือ50 ท่านแล้วก็อนาคตอาจจะมีส่วนขยายเพิ่มขึ้นอีก
ครับผม
ห้องดีมากมีทั้งเตียงเดี่ยวแล้วก็เตียงคู่
ครับผม
นอกจากตรงนี้แล้วเรายังมีห้องสัมมนาด้วยใช่ไหมครับ
ครับมีห้องประชุมสัมมนาที่
ห้องประชุมสัมมนาประมาณรับได้ประมาณกี่ท่านครับ
ได้ประมาณ100ท่าน
ที่นี่มาทั้งพักได้ด้วยประชุมสัมมนาได้ด้วย
ได้
ที่เที่ยวอีกเยอะแยะเลยใกล้กับบึงโขงหลง
ครับ อยู่ติดกับบึงโขงหลงเลย
ติดเลยไม่ใกล้
ครับ
<laughs> ติดบึงโขงหลง
<laughs> อยู่ริมบึงเลย
บรรยากาศ อยู่ริมบึงเลยนะครับบรรยากาศดีมากนะครับนอกจากจะสัมมนาแล้วเราก็มีในเรื่องของอำนวยความสะดวกเครื่องเสียงใช่ไหมฮะมีเครื่องเสียงคาราโอเกะมีอาหารให้นะครับรับจัดพวกโต๊ะจีนอะไรด้วยอย่างนี้ใช่ไหมครับหลังจากสัมมนาเสร็จนะครับที่นี่ก็มีบริการในเรื่องของอาหารด้วยไม่ต้องแบบประชุมที่นี่เสร็จแล้วไปทานที่อื่นก็คือทานที่นั่นได้เลย
ครับ ครับมีเครื่องเสียง ได้ ครับ
นะครับผมประมาณนี้ประมาณ 80-100 ท่านนะครับสำหรับในเรื่องของส่วนของสัมมนาแล้วก็สวนที่นี่จะสวนสวยมากคุณพ่อ
ครับผม
แนะนำสวนนิดนึงได้แรงบันดาลใจมาจากไหนครับ
ตัวเองมีโอกาสได้ไปเที่ยวที่ ที่ต่างๆในต่างจังหวัดบ้างก็เห็นแล้วก็เกิดแรงบันดาลใจว่าอยากจะมาทำให้ที่บึงโขงหลงเนี่ยมีที่พักผ่อน
ครับ ครับ
ที่เป็นธรรมชาติคล้ายๆกับเป็นธรรมชาติเนี่ย
ครับ
ให้ชาวบึงโขงหลงได้มาพักผ่อนได้มาทานอาหารที่นี่มาพักที่นี่
คล้ายๆกับจุดแลนด์มาร์คจุดหนึ่งเลยเป็นจุดแลนด์มาร์คนอกจากจะเป็นคนในพื้นที่แล้วก็ยังมีนักท่องเที่ยวที่สามารถจะมานอกจากจะมาเที่ยวใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่ครับใช่
มาพักผ่อนนอนนะครับเที่ยวต่างๆมาเสร็จตอนเย็นเราก็มีบรรยากาศในเรื่องของอาหารรองรับนะครับ
ครับ
ข้างในนี้ก็จะเป็นห้องคาราโอเกะด้วยนะครับคุณผู้ชมครับมีห้องคาราโอเกะด้วยหรือว่าจะเป็นห้องสัมมนาก็ได้
ครับมีร้านอาหารมีร้านกาแฟด้วย
โอ้มีร้านกาแฟด้วยมุมถ่ายรูปเยอะแยะเลย
กาแฟด้วยครับผม ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นมุมน้ำตกนะฮะหรือว่ามุมน้ำไหล ทุกมุมถ่ายสวยทุกมุมนะคุณผู้ชมนะแล้วก็หลังจากที่เราไปตะลุยถ้ำนาคามาแล้วนะครับวันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณพ่อถนอมเกียรตินะครับผมได้มาแนะนำเมนูอาหารของที่ร้านของเรานะครับตรงหน้านี่จริงๆแล้วมีมากกว่า100เมนูเนาะคุณพ่อเนาะ
ใช่ครับ
แต่ว่าตรงข้างหน้านี่คือเมนู recommend ของเรานะครับว่าแต่ละตัวนั้นรสชาติจะเป็นอย่างไรนะครับผมเดี๋ยวเรามาค่อยๆไปทีละตัวกันเลยดีกว่าด้านหน้านี่ข้างหน้านี่ที่เรียกว่าตัวเมนูอะไรครับคุณพ่อ
ผัดฉ่าปลาขัก
ผัดฉ่าปลาคังปลาคังปลาพื้นที่เลยใช่ไหมฮะ
ผัดฉ่าปลาขัก ครับปลาแม่น้ำโขงฮะ
ปลาแม่น้ำโขงของเรานะครับปลาคังจากปลาแม่น้ำโขงก็คือรสชาติจะออกจัดจ้านไหมครับหรือว่าออกไปทางไหนครับคุณพ่อดูเครื่อง
จัดจ้านนะฮะจัดจ้าน
จัดจ้านนะครับผมเดี๋ยวต้องลองชิมนะคุณผู้ชมยังไม่ทราบ
เอง
โอเคเลยรสดีเลยครับขึ้นชื่อว่าผัดฉ่าคุณผู้ชมมันจะมีความร้อนเผาใช่ไหมครับ
ครับผม
ความร้อนเผาขึ้นมาแล้วก็เนื้อปลานี่หวานมากปลาสดจริงครับถ้าเนื้อปลาสด
สดๆเลยฮะ
เนื้อปลาสดข้างในครับผมทอดคือทอดมาก่อนใช่ไหมครับแล้วมาผัดอีกทีหนึ่งนะครับตัวนี้ถัดมาเป็นตัวเมนูอะไรครับคุณพ่อ
ครับผม เป็นส้มตำทอดครับ
ส้มตำทอดนะครับก็คือมีน้ำราดหรือว่าน้ำยำนะครับนี่นะฮะ จะราดก็ได้จะจิ้มก็ได้แล้วแต่ส่วนมากนะครับลูกค้าคือบางท่านก็เหมือนกับว่าจะตักมาก่อนแล้วก็มาราดในจานใช่ไหมครับหรือจะตักราดบนนี้เลยทีเดียวเลยก็ได้แล้วแต่ท่านชอบนะครับผมสำคัญก็คือว่าน้ำยำนะครับผมจะออกไปทางไหน
ใช่ฮะ
รสมือดีนะครับนี่ค่าตัวแพงไหมคุณพ่อ
ตัวแพงมาก
นะครับเดี๋ยวมาดูกัน กรอบแล้วก็น้ำยำไม่เปรี้ยวมากไม่หวานมากกลมกล่อมพอดีเลย
ครับ
นะฮะถัดมาด้านหน้านี่คือตัวเมนูอะไรครับคุณพ่อ
ปลานิลทอดกรอบสมุนไพร
ปลานิลทอดกรอบสมุนไพรนะครับผมสำคัญก็คือว่าไอตัวน้ำนี่นะฮะเดี๋ยวรสชาติจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาลองชิมดูโอ้แต่ทอดเหลืองมากเลยนะครับทอดเหลืองอร่ามใช้น้ำมันใหม่เมื่อกี้แอบไปดูแล้วใช้น้ำมันใหม่นะครับผมสะอาดปลอดภัยนะคุณพ่อเนาะ
ครับ ปลา ปลาก็ต้อง ครับที่นี่ใช้น้ำมันใหม่ทุกวัน
อยากจะให้ลูกค้าได้ทานของดีๆดูสิคุณผู้ชมเนื้อข้างในขาวสดจริงครับรสชาติจะออกหวานๆหน่อยนะปกติเนาะไหนลองชิมดูก่อน
ครับปลาก็ต้องสดด้วย อืม
อร่อยครับอร่อยมีในเรื่องของความเปรี้ยวจากสับปะรดนะฮะออกมากลมกล่อมเลยถัดมาตัวนี้เรียกว่าเมนูอะไรครับ
ข้าวคลุกกะปิ
ข้าวคลุกกะปินะครับผมก็คือทั่วไปนะครับผัดข้าวสวยไม่แฉะนะครับผมแล้วก็ถัดมาก็จะเป็นห่อหมกทะเลใช่ไหมคุณพ่อ
ครับครับผม
แล้วก็ตัวนี้ต้มยำปลาคังแม่ขออนุญาตซดน้ำซุปนิดนึงครับ
ต้มยำปลา
คือที่เนี่ยไปเที่ยวมาเสร็จแล้วนะครับเหนื่อยๆเรามีห้องพักให้พักให้บริการ หรือว่าตกเย็นมาโทรมาสั่งอาหารไว้เลยก็ได้
ได้เลยครับได้
ก็คือว่าไม่ต้องรอนะครับ ช่วงเวลานี้จะมาทานข้าว ช่วยทำอาหารไว้หน่อยอะไรประมาณนี้สั่งไว้ได้เลยนะครับเผื่อบางทีลูกค้าเราเยอะเนาะคุณพ่อเนาะจะได้ไม่ต้องรอ
จะมีที่นั่ง
โอเคครับผมประมาณนี้นะครับปลาคังของเรานี่ก็ตัวใหญ่ไหมพ่อปกติ
ก็มี3 โล4 โลถึง10 โลงามากครับ
โอ้โห ปลาแม่น้ำโขง
กับปลาน้ำโขง
สดใช้ของสดทุกอย่างเลยโอเคแล้วครับนั่นนี่คือเมนูตัว recommend ของเราทั้งหมดนะครับนอกจากนี้ยังมีมากกว่า100เมนูนะคุณพ่อเนาะ
ครับผม
100กว่าเมนูนะครับรอคุณผู้ชมมาโยนโฉมอยู่นะครับผมที่บึงงามรีสอร์ทตรงนี้นะครับคุณพ่อแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวนิดนึงมาแล้วที่นี่มีที่เที่ยวที่น่าสนใจที่ไหนบ้าง่
แต่ครัว ที ท่องเที่ยวของเรานะครับเป็นที่ท่องเที่ยวของบึงกาฬที่อยู่ใกล้ๆเราเนี่ยก็ถ้ำนาคาถ้ำนาคาจะอยู่ห่างจากนี้ไปประมาณ
ครับ ถ้ำนาคา
6-7 กิโลเอง
ประมาณ 6-7ตีเป็นประมาณ7กิโล
ครับ เดินทาง15 นาทีก็ถึง
15 นาทีก็ถึงแล้วนะครับผม
ตอนนั้นก็ไปวัดภูทอก
วัดภูทอก
แล้วก็หินสามวาฬครับก็ประมาณ20 กว่ากิโล
วัดภูทอกนะครับแล้วก็หินสามวาฬประมาณ 60-70 กิโลเนาะ
ภูทอกเนี่ย20 กว่าโล
ภูทอก20 กิโลนะครับ
ครับ ครับแล้วก็หินสามวาฬก็ประมาณ30
30กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับก็คือว่าตรงนี้ทำเลดีนะครับ
กิโลครับ อยู่ศูนย์กลาง
อยู่ศูนย์กลางจะไปเที่ยวทางไหนก็ได้นะครับก็ไปเสร็จแล้วกลับมาพักนี่หรือว่าตรงนี้เลยสำคัญบึงโขงหลง
บึงโขงหลง
มีริมบึงด้วยนะครับจุดถ่ายรูปสวยๆเลย
น้ำตกถ้ำพระก็10 กว่าโล
น้ำตกถ้ำพระ
อยู่ใกล้ๆเนี่ยครับ
อ๋อ10 กิโลนะครับผมห่างจากตัวจังหวัดบึงกาฬประมาณกี่กิโลครับคุณพ่อ
10 กว่าโล ประมาณ70 โล
ประมาณ70โลนะครับผมก็คือว่าแวะเที่ยวตัวจังหวัดมาแล้วหรือท่านปักหมุดไว้ที่เลยก็ได้นะครับเอาละครับคุณผู้ชมครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่ดู
ครับ
รายการของเราอยู่นะครับแล้วเห็นแล้วอยากจะมาเที่ยวตามรอยนะครับพญานาคหรือว่ามาเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจนะครับผมสำรองห้องพักโทรติดต่อได้ยังไงบ้างครับคุณพ่อ
ที่เบอร์
และอีกเบอร์หนึ่งครับ
086-221-4262 แล้วก็เบอร์ 080-197-9409
โอเคนะครับครบถ้วนกระบวนความ
เป็นเบอร์ของรีสอร์ทและก็ร้านอาหาร
ห้องพักราคาประมาณเท่าไหร่บ้างนะครับคุณพ่อ
ราคาถูกมากฮะ500 500 แล้วก็ 450เท่านั้นเอง
500 บาท เริ่มต้น 450 บาทถึง 500โอ้โหคุณผู้ชมคุ้มนะครับห้องนี้ยังใหม่ซิงอยู่เลยนะครับคุณผู้ชมบรรยากาศแบบนี้นะครับร้านอาหารก็ราคาไม่แพงหลักสิบหลักร้อยนะครับผมก็ถือว่าน่าจะ cover ที่สุดแล้วเนาะการมาเที่ยวต่างจังหวัดพักผ่อนหย่อนใจหรือว่าคนที่ชอบเที่ยวในเชิงของธรรมชาติวัฒนธรรมนะครับผมเอาละครับฝากไว้ด้วยนะครับของ Big Map Thailand ของเรานะครับในนามของ Big Map Review ในครั้งนี้นะครับได้พาคุณผู้ชมมาถึงที่นี่แล้วขอบพระคุณคุณพ่อถนอมเกียรติมากนะครับผมขอบคุณครับผมแล้วเจอกัน 5 4 3 2 1 ไป
เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับรีวิวที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจดีให้กับพวกเราด้วยนะครับพบกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ